สวัสดีค่ะ สัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ สัตว์เลี้ยงบ้านๆนะคะ วันนี้พามาดูน้องแกสบี้นะคะ ลองเอามะพร้าวให้เขากิน โอ้ยรุมกันใหญ่เลยค่ะ หลักๆคือกัดเปลือก <laughs> เขามารุมกันใหญ่เลยนะคะ หลักๆคือกินเปลือกอ่อนนะคะ <laughs> เนื้อนี่กินทีหลังนะคะ ก็เคยให้เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ แต่ว่าน้องก็กินได้เนาะเป็นผลไม้บ้านๆนะคะ หาได้ตามบ้าน แต่น้องจะชอบแทะเปลือกมากกว่านะคะ รุมกันใหญ่เลยจ้า อันนี้เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ น้องก็จะเริ่มหิวแล้วแหละนะคะ การให้อาหารนะคะ ก็ประมาณ2โมงเช้ากับ5โมงเย็นประมาณนี้นะคะ หลักๆคือ2เวลา แต่ว่าน้องกินได้ตลอดเวลาเด้อ น้องสามารถต้องสำรองแบบ อาหารเม็ดนี้ต้องมีไว้ตลอดนะคะ มะพร้าวค่ะ มะพร้าวกับน้องแกสบี้นะคะ น้องกินได้แต่น้องจะชอบแทะตรงเปลือกอ่อนมากกว่า ตรงเนื้อนะคะ น้องเป็นสัตว์แบบมีฟันกัดแทะนะคะ น้องก็จะชอบแทะชอบแกะชอบเกา <laughs> นะคะ ดูความน่ารักของน้องหนูกันค่ะนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าอยากเห็นความน่ารักของน้องๆนะคะ ก็จะนำเสนอทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า